ดในการย้ายลูกพันธุ์ปลาชะโอนให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เรามีทีมงานอยู่ด้วย ก็จะเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบ่อที่เราจะย้ายไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณคำแนะนำของพี่ๆทางบ้านนะคะ ที่บอกว่าให้เราเนี่ยฝึกจับกล้องใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่ายังดูอะไรไม่เห็นเลยรีบเกิน <laughs> เข้าใจเลยค่ะ ใช่เลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่คนเดียวด้วยเมื่อวานเนาะก็ไม่แก้ตัวดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะปรับตัวปรับปรุงให้ดีขึ้น ตอนนี้นะคะทีมงานกำลังย้ายลูกปลากันอยู่อะค่ะ นี่เลยนะคะ นี่คือบ่อที่เราเตรียมย้ายกันนะคะ ก็จะลูกปลาจะอยู่ในมุ้งค่ะ เราก็จะไล่เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องเพื่อให้พี่ๆน่ะเพื่อให้นัดถือได้ถนัดขึ้นนะคะ ขออนุญาตหันกล้องไปทางน้องๆพี่ๆค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ลูกปลาจะอยู่ในมุ้งขาว มุ้งผ้าโอลอนแก้วค่ะ เราก็จะใช้เหล็กนะคะ หรือจะเป็นด้ามไม้อะไรก็ได้ถ้าพี่ๆมีบ่อทางบ้านนะคะ เราจะไล่มาแบบนี้ไล่ไปก็ลดน้ำไปเพื่อให้ลูกปลาที่ติดตามผ้าค่ะ เขาออกมาอยู่ในส่วนที่เราล็อกเอาไว้อะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไล่ผ้ามาจนถึงเป็นช่วงเล็กๆค่ะ หนูใส่หัวไซเข้าไปหน่อยโอเคนะคะ สามารถชมย้อนหลังได้นะคะท่านผู้ชมเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานค่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ในส่วนที่ ใกล้จะตักออกมาแล้วนะคะ ใกล้จะตักลูกปลาน้อย ลูกปลาน้อยนี่จะอายุประมาณเข้าวันที่3กำลังจะเข้าวันที่3แล้วนะคะ เที่ยงคืนเมื่อวานก็คือ48ชั่วโมง วันนี้ก็จะอยู่ในช่วงน้ำล้นแล้วลูก แอบวิ่งไปแป๊บนึงนี่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ลูกปลาจะอยู่ในนี้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ค่ะ ดำๆนั่นคือลูกปลานะคะ เดี๋ยวจะอ้อมไปที่น้องคนที่รับลูกปลาค่ะเผื่อมีท่านใดสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเรากองตะกอนของเสียไข่เสียจากลูกปลายังไงนะคะนี่คือสวิงที่เราใช้อะค่ะ
เดี๋ยวเราเอาขึ้นมันก่อนเพราะมันเยอะมาก
เป็นสวิงจากร้าน20 บาทเนี่ยแหละค่ะเราซื้อมานะคะ เราก็จะกองไว้ส่วนลูกปลาเนี่ยก็จะออกไปอยู่ข้างนอกในมุ้งผ้านะคะเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวช้อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีช้อนสำหรับ ตักลูกปลานะคะ
อันนี้ลูกใส่ นี่ก่อน
ช่วยบอกขนาดช้อนหน่อยมันเขียนว่าเลขอะไรอะคะที่บอก
1/4ค่ะ
1/4เป็นช้อนตวงเบเกอรี่นะคะทุกคน 1/4ตอนนี้เราก็จะ
1/4 จะได้1,000 ตัว
ตะล่อมตะล่อมลูกปลาที่อยู่ในนี้ค่ะ
อันนี้เราก็จะไปรอบแรกก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราตามไปที่ปลานะคะ1ช้อนเท่ากับ 1,000 ตัวนะคะตอนนี้กำลังตักอยู่1ช้อนเท่ากับ 1,000 ตัวทำด้วยความรวดเร็ว โอเค ต่อไปนะคะ อาจจะมาผิดช่องเดี๋ยวต้องตามไปตรงนู้นนะคะตากล้อง
น้องไปบอกท้ายก่อนนะลูก
เนี่ยค่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
ลูกตุ้ม
ไปเลย
1ช้อนเท่ากับ 1,000 ตัว นี่คือลูกตุ้มที่พร้อมที่จะย้ายนะคะ
มาอุ้ม
ให้ดูมุมใกล้และมุมกว้างนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูลูกปลา วิธีการตักเราก็จะทำด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะพาไปลงบ่อแต่ละบ่อนะคะ เดี๋ยวตามน้องไปดูสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ บ่อไหนยังไม่ใส่ จะเป็น2บ่อท้ายนะ หนูลองดู2บ่อท้ายแล้ว2บ่อนี้ถ่ายยังจ๊ะ อ๋อ หนู อันนี้นะคะน้องก็จะปล่อยลูกปลา ปล่อยลูกปลานะคะ ในบ่อก็จะใส่น้ำอยู่ประมาณ20 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะมีการให้หัวทรายตลอดเวลานะคะ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ขั้นตอนในการย้ายลูกพันธุ์ปลาชะโอนนะคะเพื่อไม่ให้มีเศษขยะให้มีแต่ลูกปลา เลยแล้วก็สามารถระบุได้อย่างกะละมังที่เรามาเนี่ย5ช้อนก็เท่ากับ 5,000 ตุ้มนะคะ5ช้อนเท่ากับ 5,000 ตุ้ม
อันนี้น่าจะได้เยอะกว่า5ช้อนน่าจะได้ลงบ่อละหมื่นกว่า
ตอนนี้ลูกปลาเราเยอะมาก 5,000 ตุ้มเราอาจจะต้องเพิ่มอีกบ่อนะคะเราก็จะเฉลี่ยไปต่ออีกค่ะ ไปเติมนะคะ เริ่มต้นไปรอบแรก 5,000 ตุ้ม
รอบสองก็น่าจะ5,000ก็ไม่เยอะ
พี่บอกว่าน่าจะได้เป็นบ่อละ10,000 ตุ้มเลยนะคะเพราะว่ารอบนี้ต้องบอกว่าลูกปลาออกทั้งหมด8แม่ ตุ้มปลาจะเยอะมากเลยอะค่ะ5แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ5เลยไปเลย
โอเค นี่ค่ะ ลูกปลาลูกตุ้มแข็งแรงมากจะเห็นว่าพอลงไปในน้ำปุ๊บจะแตกกระจายเลยนะคะแตกกระจายเลย
ไปเลยค่ะ
ไปเลย รอบแรกนี่ครบทุกบ่อแล้วใช่ไหมลูกบ่อหน้าใส่ยัง โอเค ขอถ่ายภาพมุมนี้นะคะจะได้เห็นขั้นตอนการทำงานด้วยความรวดเร็วของเรา
ไปอันนี้ละ 5,000เลย
โอ้นึกว่าปิดการมองเห็นมีท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลานี้ติดงานกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังย้ายลูกตุ้มปลาชะโอนค่ะ ขั้นตอนการย้ายก็คือเราก็จะมีสวิง นะคะสวิงมุ้งผ้าแบบนี้ค่ะเป็นมุ้งผ้าตาถี่เลยเรียกว่าผ้าโอร่อนแก้วนะคะเตรียมไว้แล้วก็ลูกปลาที่เราลากอวนผ้ามารอไว้ตรงนี้นะคะต้องการผู้ช่วยใช่ไหมคะให้น้องไปจับ น้องวิ่งไปจับ สวิงวิ่งไปจับอันเขียว หนึ่งคนเนาะ ลูกปลาเยอะมาก
น้องจำได้ไหมว่าใส่อะไร
วิธีการทำตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่หลายๆคนถามว่าจะแยกเอาไข่เสียตะกอนขยะออกยังไงนะคะก็อย่างนี้เลยนะคะเราจะมีสวิงสีเขียวสามารถซื้อได้ตามร้าน20 บาทนะคะมากองขยะส่วนลูกปลาเนี่ยมันก็จะหล่นลงไปในมุ้งผ้าด้านล่างนะคะแล้วเวลาที่เราตักอะค่ะ
ปลาเยอะมาก
โอ้เยอะมากนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าก็คือเคลียร์บ่ออยู่ค่ะ
เป็นแสนเลย
เคลียร์บ่อให้ว่าง6บ่อแล้วนะคะพรุ่งนี้ถ้ายังไงวัน2วันนี้อาจจะต้องมีเคลียร์บ่อเพิ่มอีก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไปบ่อเป็นหมื่นเนี่ยมีโอกาส ล่มได้นะคะ <laughs> ถ้าเราดูแลน้ำไม่ดีหรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ เอาก่อนเนาะพี่เนาะเดี๋ยวค่อยมา
อันนี้ตะกอนก็จะอยู่ในแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะลักษณะของตะกอนนะคะมันจะค้างอยู่บนนี้ส่วนลูกปลาก็จะลงไปอยู่ด้านล่างนะคะนี่จะเป็นสวิงที่เราได้ลูกปลาเพียวๆมาเลยนะลูกปลาค่อนข้างจะเพียวเลย
อันนี้ใช่ค่ะมันจะไม่มี
เดี๋ยวเราจะตัก
ลองคนมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะเตรียมตักกันอีกรอบนี่รอบ2แล้วค่ะโอ้เยอะมากนะคะ จะตักแล้ว เดี๋ยวตากล้องจะขอไปอยู่ในมุมที่ ให้ทุกคนทำงานได้ง่ายนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถเห็นด้วย
น้องหาแล้วนะลูกหาแล้วนะลูก
นี่ค่ะ
ขอหาแขนด้วยก็ได้
รอบนี้ก็ยังเป็นรอบละ5ช้อนนะคะ5ช้อนคือ 5,000 1ช้อนคือ 1,000 ตัวนะคะ
ไปได้เลยลูก
ไป คอยบอกเพื่อนด้วยนะบอร์ดที่ลงแล้ว
จำได้ไหมเอ่ยจำได้
อันนี้น้ำน้อยไปหน่อยของแก้ม เติมเพิ่มน้ำแล้วก็เดี๋ยวตักเพิ่ม
สุดน้ำนี้เลย
น้ำได้น้ำได้ นะคะตัก
น้ำในนี้ไปจ้ะน้ำในบ่อของเขาได้เลย ได้ ครบแล้วค่ะผอ
ฮะ
ครบทุกบ่อแล้วบ่อทั้งหมดแล้วมันเหลือเยอะมาก
เหลือเยอะมาก ก็ต้องเวียนไปเรื่อยๆค่ะพี่เวียนไปเรื่อยๆอาจจะเหลือสัก 2,000 3,000
จะได้บ่อละ50,000 ก็ได้บ่อ 50,000
ใช่ค่ะ ตอนนี้บ่อละหมื่นครบแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
6 บ่อ
บ่อละ
60,000แล้วเหรอ
ใช่60,000แล้วไปรอบใหม่เลย
My God
ไม่งั้นเราก็ต้องรอขยายพรุ่งนี้อีกทีนึง
ใส่ไปก่อนค่ะตอนนี้ก็คือไปทีละ 3,000 4,000 ก่อนเพราะว่าดูแล้วลูกปลาน่าจะไป พี่ว่าไปอีก 5,000 เนี่ยได้อีกรอบหนึ่งไหม
ได้ค่ะ
ถ้าได้อีกรอบไปเลยจ้ะ
อันนี้ได้อีก5,000เลยค่ะ
ได้อีก 5,000 ได้อีกหนึ่ง
อันนี้ 3 บ่อแล้วไป15,000
เพราะว่า ทุกๆ6 ทุกๆ6กะละมังอะค่ะจะเท่ากับปลา 30,000
เพราะว่าออกทุกตัวมันได้เยอะทุกตัวค่ะ
ใช่ค่ะ
รอบใหม่เลย
ที่แก้มไปนี่คือรอบไหนรอบ3เหรอ รอบ3นะลูก ช่วยกันจำนะ เราจะได้รู้จำนวนลูกตุ้มก็ตอนที่เราตักเนี่ยแหละค่ะว่าเราไปกี่บ่อบ่อละกี่รอบนะคะ
เติมน้ำอีกลูกเติมน้ำอีก
นี่คือขั้นตอนการย้ายลูกตุ้มเนาะลูกตุ้มลูกปลาชะโอนนะคะ ฉีดมาแล้วก็คือเราก็จะทำการย้าย
ยังมีเหลืออีกนะ รอบสามแล้วนะลูก เอาค่ะครบหกบ่อแล้ว
ครบ6บ่อแล้วเหรอรอบไหนรอบ 3
รอบ รอบเนี้ยมีรอบใหม่แล้วรอบที่เอาเลย
อันนี้จะเป็นรอบไหนรอบ3 เหรอ
15,000 ไปแล้วเนาะ15,000ไปแล้ว
ตอนนี้ทุกบ่อมันจะอยู่ที่
อันนี้ก็ 20,000ไปเลย20,000ไปก่อน
กะละมังที่เท่าไหร่แล้วแต่ละบ่อ
ประมาณที่สาม
อันนี้เริ่มหนึ่งใหม่แล้วค่ะ
1 ใหม่ละ
หนึ่งประมาณที่สี่
ใช่ค่ะ
กะละมังที่4อะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคไปเลย 20,000เนาะ กะละมังที่4เท่ากับ20,000เหรอคะ 15,000ไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย my god กลับมารอบนี้
เพราะว่าเรานู้นก็ยังไม่หมดเลยนะ
<laughs> เยอะมากตกใจในความเยอะนะคะ ไม่คิดว่าจะติด ขนาดนี้ค่ะตั้งใจจะทำลงบ่อดินให้ลูกค้าอะค่ะ
เลยครบ
โอ้เยอะเยอะเยอะไปเลยไปเลย แล้วก็ยังเหลืออีกใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะเหลือค่ะ
นี่ยังมีเศษที่ยังไปไม่หมดนะคะเพราะว่ารอบนั้นมัน
มันน่าจะได้บ่อละ20,000 6 บ่อ
แน่นมาก ตอนนี้หนูนับด้วยนะหนูไปกะละมังกี่กะละมังแล้วนะลูก นับเป็นกะละมังก็ได้กะละมังละ 5,000 เดี๋ยวไปดูบ่อที่ลงไปก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อที่เรารับลูกตุ้มนะคะทุกคน1บ่อ2บ่อ3บ่อ4บ่อด้านหลัง5บ่อสุดท้ายตรงนู้นนะคะแล้วก็บ่อที่6จะอยู่ด้านหน้าสุดนะคะทีนี้ที่เราทำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมปลาชุดนี้ไปลงบ่อดินนะคะ ทุกคนได้ดูที่อยู่ในบ่อนะคะอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างสายไฟแช่น้ำแล้วนะคะ <laughs> สายไมโครโฟนแช่น้ำนะ เดี๋ยวหามุมก่อนที่ทั้งท่านผู้ชมไม่ตกน้ำแล้วก็สายไฟ ยังโอเคอยู่ ดูได้เลยค่ะ ในบ่อนะคะช่วยๆกันเล็งนะคะ อาจจะเห็น ปลาเริ่มว่ายน้ำเนาะ อาหารที่ให้เดี๋ยวอาจจะต้องกรองเพิ่มนะคะเพราะว่าให้ไปประมาณนึง ก็ไม่ได้เยอะมาก ปกติเนี่ย ไม่เคยใส่แน่นเท่านี้มาก่อนรอบนี้ปลา ออกทุกตัวเลยนะคะไม่คิดว่าจะออกขนาดนี้
บ่ออาจจะได้เหลือแต่น้ำใช้ บ้านก็เหลือ
ออกดีมาก บ่อเราก็ พอดีมีปลาเก่าค้างด้วย น้องแก้มเดี๋ยวรอบกลับรอบหน้าปิดน้ำบ่อตัวพ่อพันธุ์ให้พี่หน่อยนะน้ำล้นแล้ว พ่อแม่พ่อพันธุ์
ต้องคะเลยอีกสามบ่อนะคะงั้นสองแล้วก็นี่หนึ่ง
โอเคค่ะ
โอเค ช่วยกันจำ อันนี้มาสวิงที่3แล้วค่ะกรองมาสวิงที่3ที่เป็นสวิงตั้งต้นนะคะ มีทุกอันเลย
อันนี้ได้อีก3บ่อหลังไม่ได้อันละ4ช้อนก็คือ4,000
4ช้อนคือ 4,000 นะรอบหลังหนูจำด้วยว่าบ่อไหนจะได้ไปบวกกันถูก
อันนี้ได้5ช้อน
อันไหนได้ 5,000 จะได้ปิ
อันนี้ 5,000ไปเลย
ดจ็อบไปอัน 5,000
อันนี้ 5,000ไปเลย
5,000 เอาอันไหนดี
มี
เดี๋ยวเอาอันไล่กันมาก็ได้ค่ะจะได้เหลือ
ค่ะ ไล่กันมาก็ได้นะ
ไปเลย
ตามแก้มไปนะคะไล่กันมา ช่วยน้องจำ โอเคอันนี้คือเต็มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหลือบ่อนี้กับบ่อนี้ที่ได้4,000
บ่อนี้กับบ่อนู้นได้ 4,000 สุดท้ายนะคะแต่จริงๆแล้วมันคือกี่กะละมังทั้งหมด1บ่อ
หนึ่งบ่อก็สี่
4กะละมัง
ใช่
4กะละมัง4 5 4 20
20,000
20,000แต่ว่า2บ่อได้ 19,000 เนาะ 19,000
สี่บ่อได้20,000
อ่ะคูณเลย4บ่อ 19,000 2บ่อเท่ากับ 38,000 ถูกไหมลูก นักเรียน
อันสุดท้ายคือ4ช้อน 4,000 นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า มันจะเต็มกะละมังอยู่3อันใช่ปะแล้วก็
บอก
ช่วยคิดเลขหน่อย
จะมี2บ่อเนี่ย จะมี2บ่อที่ 4,000 สุดท้ายเลยนะคะ
ก็
เพราะมันได้ 15,000 ใช่
มันก็จะได้ 19,000
19,000 19,000 2 บ่อนอกนั้น
19,000 คูณ 2ได้ 38,000 ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วยกันคิดนะแล้วก็4บ่อ4ได้ 20,000 เต็มเนาะ4บ่อ 20,000 เต็มเท่ากับเท่าไหร่คะคูณ4ได้ 80,000 80,000 80,000บวก 38,000 ได้เท่าไหร่คะ
อะไรนะเอาใหม่หน้าเลย
80,000บวก 38,000 ให้นักเรียนช่วยคิดนะคะพี่นัทหัวไม่ คิดไม่ทัน
111,000
หมื่น
130,000
80,000 กับ
38,000
80,000 กับ 38,000 รวมกันได้แสนเท่าไหร่
118,000ค่ะ
118,000 คือลูกปลารอบนี้นะคะเป็นคำตอบสุดท้ายยังคะทางบ้านช่วยกันทวนคำตอบให้ด้วยนะคะ 80,000 บวก 38,000 คือลูกปลา
อันนี้คือออกทุกแม่ไงแขนแม่ทุกแม่
ถ้าเราจะหาร 118,000 หารด้วย
แต่เท่าไหร่
8 มีเครื่องคิดเลขไหม
จบ
มีเครื่องคิดเลขไหม ไปกดมาให้หน่อยว่าจะได้คำนวณให้ท่านผู้ชมทางบ้านเลยว่าตกแม่หนึ่งมีไข่อยู่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้คือเราต้องบวกอัตรารอดขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเนาะ
ก็ในส่วนที่
ลูกสาวปิดน้ำบ่อนี้ให้พี่หน่อยนี่ ล้นแล้วล้นอีก <laughs> ปิดให้เพื่อนปิดก็ได้ ทวนคำตอบอีกทีอาหารด้วย8จ้ะ8แม่ แม่หนึ่งนะคะหลายๆคนถ้าแม่ออกหมดท้องเนี่ยหนึ่งแม่จะมีไข่อยู่ที่ 14,750 จริงๆก็ประมาณ 15,000 16,000 ได้นะเพราะว่ามันจะต้องมีไข่เสียแล้วก็ที่ฟักออกมาไม่สำเร็จด้วยนะคะ ขอบคุณน้องคนสวยน้องแก้มคนสวยที่คำนวณมาให้ 14,700 ก็ให้บวกขึ้นไปนิดหน่อยนะคะนี่คือแม่ปลาพ่อปลาของเราชุดนี้ขนาดประมาณเท่านี้ค่ะแม่ประมาณ80กรัมนะคะแม่เราไม่ได้ใหญ่มากชุดนี้ก็จะมีทั้งแม่แม่โจ้แล้วก็แม่นครศรี ชุดนี้เป็นของนครศรี ชุดนี้เป็นของแม่โจ้นะคะ2ตู้นี่คือปลาที่พักฟื้นจากการที่เราเอามาฉีดนะคะเริ่มแข็งแรงแล้วจะมีแผลโดนเข็มแทงอยู่ข้างลำตัวตอนนี้ก็รักษาให้ยาออกซิเตตราไซคลินอยู่7วันนะคะ <laughs> พูดไม่หยุดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอไปตั้งกล้องแล้วก็กลับมาคุยกับท่านผู้ชมอีกเล็กน้อยก่อนที่จะลาไปนะคะขออนุญาตหาที่วางก่อน หน้างาน จริงเวลาไลฟ์สดมันก็จะประมาณนี้ กลับมาแล้วค่ะโอเคนะคะท่านผู้ชม ทีนี้งานถัดไปหลังจากที่ลูกปลาน้อยเนี่ยลูกตุ้มนะคะลงไปบ่อแล้วประมาณ 20,000 นี่นัดลุ้นมากไม่เคยใส่ปลาเยอะขนาดนี้แต่เนื่องจากบ่อไม่พอก็จำเป็นจะต้องใส่ลงไปนะคะยังไงก็ ต้องดูแลน้ำให้สะอาดแล้วก็ต้องพยายามประคองเขาให้นานที่สุดนะคะ จริงๆในความตั้งใจอ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับแผนเพราะว่าอาจจะมีการย้ายบ่อเพิ่มเติมหรือยังไงก็ดูอีกทีหนึ่งจริงๆแล้วในความตั้งใจก็คือปลาทุกบ่อที่ย้ายในวันนี้เดี๋ยวเราจะรวมลงไปเอาไว้ในบ่อดินนะคะบ่อดินเนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถที่จะสร้างอาหารธรรมชาติได้แต่เราจะไม่ย้ายไปตอนนี้เพราะว่าลูกปลาชะโอนเนี่ยจะมีช่วงวิกฤตของเขาก็คือช่วง7-10 วันแรกนะคะ7-10 วันแรกเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขา ร่วงตาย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 แบบเยอะมากนะคะ หากเราไม่ควบคุมอุณหภูมิในโรงนี้ให้อุณหภูมิเขานิ่งนะคะวิธีเดียวของเราที่เราทำได้ก็คือเราจะใช้พวกกระสอบแบบนี้ค่ะกระสอบอาหารแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะมาเย็บมาเย็บมาเย็บ เย็บติดกันอย่างเงี้ยนะคะเย็บติดกัน แล้วก็คลุมปากบ่อเอาไว้อะค่ะ คุมปากบ่อเอาไว้นะคะ ในช่วงเวลาที่ปลายังอยู่กับเราอะคุมไว้จนปลาเนี่ย2 อาทิตย์3 อาทิตย์เราก็ยังคุมไว้อยู่ตลอด แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในโรงของเราอะค่ะ เรายังจะเห็นว่าเราคุมด้วยสแลนทุกด้านเลยใช่ไหมคะสแลนสีดำ ถ้าจะให้ดีอะนะคะโรงที่ใช้ในการทำปลาชะโอนนะคะก็ควรจะคลุมด้วยพลาสติกเหมือนกับโรงกุ้งอะนะคะคลุมด้วยพลาสติกเนี่ย จะดีกว่าควบคุมอุณหภูมิภายในได้ดีกว่าเลยนะคะแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ย ก็ขอคุมแค่ปากบ่อก่อนละกันในช่วงนี้เพราะว่าอุปกรณ์อะไรเราก็ยังไม่ได้พร้อมหรือเพียงพอนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะในส่วนนี้นะคะ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปได้จริงๆแล้วตั้งใจเป็นคนทำงานคนหนึ่งในหน่วยงานราชการนะคะตั้งใจมาถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการถ่ายทำหรือเทคนิคในการเล่าอะไรมากมายสามารถที่จะแนะนำให้ความรู้ในเรื่องของการทำช่องอะไรพวกนี้มากับนัดได้เลยนะคะยินดีรับฟังแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเพื่อให้ความรู้ที่เราทำอยู่หรือว่าประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยแลกเปลี่ยนไปให้กับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะคะได้ครบถ้วนแล้วก็ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะอาจจะอยู่ในช่วงนี้แหละช่วงนี้จะโหมทำช่องหน่อยเพราะว่าอยากจะเพิ่มความรู้ไว้ให้พี่น้องเกษตรกรทำเป็นของขวัญทิ้งไว้ให้นะคะเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งไม่ได้บริหารงานที่นี่แล้วก็กลัวว่าความรู้หรือองค์ความรู้หรือจะเรียกว่าภูมิปัญญาตรงนี้มันจะหายไปมันก็น่าเสียดายเนาะตรงนี้อาจจะไม่ใช่ที่ที่ทำได้เยอะที่สุดดีที่สุดในประเทศไทยแต่อาจจะเป็นมุมมองหรือเป็น อิฐก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งที่ให้ทุกท่านได้มาสานทางเดินของตัวเองนะต่อไปจากสิ่งที่เราทำนะคะ สานทางเดินของตัวเองต่อไปนะคะเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยวัตถุดิบก็มีไม่เหมือนกันสภาพน้ำหรือว่าความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์แรงงานเวลาก็มีไม่เหมือนกันก็ลองไปปรับดูแต่พยายามจะถ่ายไลฟ์สไตล์ในการทำงานของที่เนี่ยค่ะให้ทุกท่านได้ชม พยายามจะทำให้เห็นบ่อยๆให้ชินตานะคะเพราะว่าการที่ทุกท่านจะเข้ามาอบรมกับพวกเราก็เข้าใจได้อยู่ค่ะว่าไม่มีเวลาที่จะเข้ามาหลายคนอยากอบรมแต่ว่าติดงานบ้าง ไม่มีเวลาบ้างทางนี้ติดงานไม่ตรงกันบ้างนะคะหรือว่าไม่มีงบประมาณในการจัดอบรมที่เป็นคอร์สเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้านัดมีโอกาสในช่วงที่ยังทำงานอยู่ที่นี่ก็จะพยายามทำคลิปเพื่อให้ทุกท่านได้ซึมซับกับกิจกรรมในการทำงานของเราแต่ละวันเผื่อใครที่สนใจเนี่ยเข้ามาย้อนดูไลฟ์สดย้อนหลังคลิปวิดีโอย้อนหลังก็ยังได้เอาไปปรับเอาไปทำกับที่บ้านหรือถ้ามีคำถามมีอะไรนะคะตรงไหนที่นัด พอจะตอบได้ก็จะเข้ามาตอบทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะคอมเมนต์ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวก็ยินดีเข้ามาตอบย้อนหลังนะคะมันจะขึ้นเป็นตัวแดงๆเป็นข้อความให้เวลาที่นัด กลับเข้ามาในช่องก็จะเห็นนะคะ ถ้างั้นวันนี้ไม่กวนเวลาพี่ๆนาน จะใช้เวลาไลฟ์ละประมาณ 20 กว่านาที ถ้าทำได้นะคะ เพื่อไม่ให้กวนนาน งั้นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย